เอาแล้วอีนายอันนี้นายอยู่บ่อของเจ้าอย่าว่าได้หมดสี่เก่าทสีเก่าบเอัสีเก่ยมัดกระแพกนของหญ่เอ้ย่าแบบใหญ่แล้วเนาะจากขัขันแบบใหญ่เห็นโอ้ยบัวตองแตงพอกีบหน่อยกะหน่อยไดยูแต่ว่าาว่านิลาดีนิลาด็ดกะ เอาสบายดีทุกคนมือนีก็มาพบกับสองน้องโบเซาเล่าไตาอีกเนาะมือนีก็คือเก่าหลทุกคนเอย้ยสิปหาบาสุกอยู่หน้าผมเห็นเพ่อนอยู่แค้มนองผู้ทุกคนแต่ว่าเพ่อนเห็ดยังอยู่แค้มนองได้เอาเกี่ยวเขาเกี่ยวหนาแล้วก็ยังออกมาให้มาหน้าไอ่เพลินออกมาคนเดียวเพลินหลทุกคนเอย้ยคือว่าหลเนาะทุกคนก็คือสีหูแหละแลแล บอกว่าเมียเพิ่นนังกานีป้าอะไรพวกซองคนเมื่อบ้านป้าเพิ่อนมาเพื่อนไปเพื่อนมั่นอะไรนี่เฮกอะอยู่คนเดียวเพิ่นห้าก,กินห้าอยากไปสั่สนเลยทุกคนเอ้ยคอยกันเที่ยวมาหาเราอยู่คู่มือจะสีแ่แหลยบอกให้เพิ่นหาเมียใหม่เพิ่นกับบัวหาจะสิเี่สิไในก็เพิ่อนแล้เนาะ ข่อยก็คือจังว่าบอดี้คีร่าไหนะแต่ว่าบ่าวสุกก็คือว่าบา่าวโซนใจนะมาหาเพลินยามใดกรจเฮ้ยเพลินเห็ดอีสังเลยบ่าวสุกเห็ดยังเก็บบหอยนะเกี๊บหอยเออเดอดแดดนี่บ่เด็ดบ่โอ้ทุกคนเพลินหาหรอเก็บบัหอย ว้า so ห้อยรลยได้ทุกคนเอ้ยพูเห็นบ่ทุกคนห้อยในนามพักบงกระอดค่ะมันดเออมาผู้เดียวนี่แล้แซ่อมากก็ไผได้ลยอยู่บ่่ไ่เรากินข้าเสาบ่อย่าง่กินอืม มามามากคืนว่าพี่หอนแดดไี่ด้ดิเอ้ยเาไนคนได้บ้าบักพีกเราก็สุกทุกคนเลยผมปเองเจ้าบ้นหเอาานกนเก็บหานะฮะเอาว่าเก็บหาสิเก็บไม่คอยบอเออสาไเก็บมากเพอได้กินเนาะพบอได้สื่อเขา Bi bì tìm kiếm sụt lạy sai bọn hoi để lạy bay. Oi, nè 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 bọc nè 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 โอ้ยนายนี่เห็ดเบียดกันงั่งออกมาเลยที่หาบกหอยนี่อีบ่าปะนี่อะไรปะพักบงกับมันดอกบุแล้วเนาะรู้เปนเจมุกอยนะอันนี้เรียกบกฮอยไหนเออฮะเด็กค่อยเห็นสองหน่วยสองหน่วยคือของเจ้านายเฮ้ยแม่นบ้าเราเป็นเลิกอีนายมึงคนน่าได้ ส้ำนะบอสบห้อยบอองจอดโอ๊ยากูดดกบองในา่กู่ิอ้ยโอ้ยเอาไปตุ่มอะจนอย่แล้วเนาะอยแดดด่ก็ยังมาอีกนนี่กรบอหอนหอนจะได้ก็เน่ยอยากมาหาเนาะหานงยหอมานั่งไปอย่ามนั้นออบจีนจ้าว่างามเนาะ นั่งยินดีหมอพอหอมจีนเหรอหอเออเก็บไฮเนตี้โอ้ยอยางไรกับกเก็บเอานโฟดอร์หอนๆจะสีล่งอาบนามได้เนาะฮะเฮียคอยอาบนามบะอานํากันตีล่ะอากรเลยนะขอยบหันลงเด้อข่อยยันปิงอือยันยังไม่ยาปิงเจ้าขาข่อยเหตุจังได้เ่ะ เมื่อยในกำมีหนายนี nah. ่เวลากนตัวเองกบมีหน oh, ่ายนางยีเซ็ตหลังจะสีบวชหอนดูว่าเป็นนางอีเที่ยงบ่มันจะเย็นดีโอ้ยนางแช่กรบบนางโอ้ยมีไพ่ตีอยู่เที่ยงจักมันหอนออกมาะฮาวป่ะมีไพ่ใบอยู่เที่ยงโอ้มองสิดาเฮ้ยต้องยากนทำนะเก็บตัวกินกินมะฮาเบิ่อกอยซีมเน่แซ่บอยู่บ่โอ้ินาาอีนโพดอะไรทุกคนเลย Mình ăn mứt nha Cái xí đà bưng, ừ, nó, Thế thì <laughs> Thế Thế ừ, ăn cây giác với Cái thằng này đê Cái thằng anh ăn nảy Mới ăn bỏ hộn Ủa Vẫn đẹp đẹp đây Phở <laughs> là bà có phở, có phở <laughs> มาเดกคมากเพื่อนเฮ็ดย like ังน like ี่ยเพื่อนป้าเได้ทุกคนเลยโอ้ยมาถ่าคลิปชออืมเป็นลาเป็นปลาเได้อยก็มาก็มาทานขเพื่อกำลังเก็บหอยนน่อยมาสละเมอเทียและไปยัะเลยเอราวามอันเดเนาะเออ่อกับเื่อไล่เื่อหลวง เดดมีจักออกมาเนาะหาหน้าเนาะบ้านกระโบจักขอจังมันหัวก็ย <ing at ça> nah, no. ังออกมามากม่ใชาออกมากอ้ภาษาไทยคลิปน้ำหมูงอ่อนกระฮอนเด้อปวดอ่อนเนาะมนีว่าขนลมขอกคุณนามีไผ่ไปอีสอ่อนตัวนี้แดดยังมหมากเบื่อจะไรหัอยู่ดีนะไม่นานเส้นเหือหายคิดาคอย เอามาให้ดคอยแล้วยังเอาไปกินอยู่เฮ้ยเปนเสนดอกทําเก็บมอนขึ้นมาอักเสบอักเสบก็ขึ้นในกรองข้างหลัหอนเนาะเอาแล้วอีนายอันนี้เอ้ยอันนี้ก็ยังหจะสอนมาโมเมนต์เสียสอนเอาแล้วทุกคนเออเม็ดเฮ้ยอีนายอันนี้เอ้ยเม็ดอันนี้นั่นไะกายมันหอนเนาะไปจับปลาะดงกระสืบุรักเถข่้นอีนาย โอย่อีนเหืออไรเหลือหร่ยจะได๋วอเผาขอเอามาให้มาน่าโอ๊ะใสก็เป็นน้ำ็อ่างหะเรบ่อ่่นี่เื่อ๊กห้มูเบิรได้รือบ่เื่ออไอยู่อากจะจะซอนมาเออ ก็ขึ้นก็ไปห้ยังปูยังป่าอยู่บ่ะก็ไปแล้วป่ายนี่อนชุดเนี้ยไปน้องเขาบอกป้ายยังล่ะเออปไปยังก็ปล่อยแล้วเดี๋ยวังปล่อยโอ้โหป้าจะปล่อยป้าถ้ามาสะหน้าหัวอี๋มัมีแล้วรูปคอรูปคอใหญ่รูปคอกะโอ้ยปลคอสับแคนอยู่แล้วโอ้ยสับแค้นบัดป้านั่นเจาะได้สะใหญ่บ่ ที่นายนี่ทำโอ้ยทำฮัประโค่ทำนั่นนี่นายอยู่บ่ของเจ้าอย่าว่าได้แค่สี่เก่าอ้ยบ่อดีนั่นนางนั่นนี่ติดสองครับเันสี่เก่า่เอ,ยอา,ายต้ส,สี่เก่าอเาอ้ยมัดกระแทกนังของใหญ่เอ้ยแบบใหญ่แล้วเนะาะจะขับ<ะ>ขันทำแบบใหญ่ๆห่เห็นโอ้ยมาตกแต่งพ่อก,กีบไปอยู่น้ำซื้อแล้ บ่ละท่อได้ห้องจอดโอ้ยจะมาดีน่านังเ้ยมาหลอกเบิ่งร์กมูมันจิบจักทันเพลินในนั่นเลเฮ้ยมาหลอกเบิ่งขนาดนอันนี้มึงบอาอยู่ดีน่น้าโอ้จะมาเห็นนี่น่านาอนี่บ่มาบ่เลยบ่มาบ่เอ้อนนี้อะไรเลยถือมานี่าเงี่ เท่าไดล่ะข่อยถามอกได้เติบไปของค่ะท่าดล่ะเจ้าอ้ย่ีารอเบิ่งของหมูอยู่ีน4956อยนีอีนนคันบ่ใหญ่ขบ่เอาไดกเนาะไปหากูบ่าวไทยบ่ไทยี่ในเด้อินหายนี่บ่ดบนเฮาคันน้อยบ่เอาด้ขบ่มาองน้อย ไม่อยเบิร์นก่อนบนนาอิน่าอันนี้มาดอกเบิร์ของงูุงไปจัดเพื่อขั้นคอยได้เบิร์นอะไรคอยชิบูดอกว่ามันเท่าไรวิธีนั่นน่ะว่าพระอื่นนะทวารหน่อยกะทวารลีลาดีกะได้ยุ้ยอุ้ยอิน่านี่ยจะเป็นละหมักอันนั้นนี่เยอะอันนี้จะเป็นละหมักมาใส่อะไรกับถ่านมาตั้นอนี้มักลีจะรออิน่าในเรื่องนี้ก็มักแล้วเนาะ ามาทำประกอบประกอบมูอเอาไปเอามามาเกียร์เสียห้าง <ś led> พวกคนน่ได้คือ <c oughs> เขาบาอ,อกอะไรหน่อยก็หน่อยได้ยุแต่ว่าาว่านิล,ลาดีดิล,ลาเด็ดกะได้ <c oughs> ไม่ไอะไรเสอยสนมาอ้ม้มแมนเสอยอนเส้อใ่เดียว โอ้เจดได้นี่สอายสาเดียนเอ้ย่มได้ได้ั่นจะซอนกับโบเมนจะจสีเดียวเป็นสองสายเกดโอ้หนาดีนั่นน่ะท้าแล้วตื่นตื่นก็ดีแต่ว่าพอได้เบิ่งเลยว่ามันหน่อยมันใหญ่สมไเเอออยู่ไมือเลยนะเอ้ยออกมาออยนี่เออกระเทือนเออ้าเิ่น่ิบดอย ตื่นแล้วบ่ล่ะตื่นปะนาตื่นได้ไหมจิ๋นอะมาเห็ดจะสีวัวบมดตื่นเขาบมดตื่นนี่โอ้ยเจ้านี่เหลื่อมชีวิตกระเทยแล้วะจ้ะเฮ้ยย่บาน่ายนายนี่เลอะจะมาทาเอาเฮ้ยชาวเขาเป็นกระทอกกระเทยเนี่ยนี่เมียบัวอยู่แล้วเป็นกระเทยอะไรกูเลยจะมาแต่งตัวเนี่ยนี่เชี่ยวโอ้ยจะาจันที่เมียโดนแล้วเนี่ยเม่นบ่ล่ะ ดีหน,านา่นาหนังอะไรหน่าอันนี้ไปเสือเสือมาใหม่งามอีวะฮะเสือเล็กหน่อยก็ยังซื้อซื้อเสือเล็กน้อยมาใส่อยู่ทุกไม่ต้อเป็นเสือเล็กน้อยออกไปเลยเจ้บบจาบ่กจะเอาโมเฟสันฮะโอูอ้แต่อฟเฟสันยู่นั่นนี่ <c oughs> เป็นอะไรตื่น,ตนเต้นบ่ผู้เคืออะไรโอะไรหน่าอันนี้บัดเออหน่อนาอนนี้ข่าวพอดี ข้าวป่ทังแม่เห็นข้าวกว่นี่ได้เออว่าข้าบโบเคยเห็นจะไปเห็นทางปาัญญี่ย์กองพยิงเออไปเห็นข้เมียเจ,จ้ามันบเคือก็ทำของคอยได้เอ้ยของผู้หญินเลข้าวคืออีอยังแหละว่าไปเลยยี่ว่า,วาวนี่มันตัวเองขักดแต่ของตัวเองขัก,ขกอันนั้นอันนี้คือขักหมดของเพคนขักแล้วเนาะของคอยเข้าวขาวงองเมียเจ้าอยู่แล้ว กจะอยา่างขวนมันข้าสันได้กะลองเบงีบมพูอไอัน,น,าานออ้นน,นีไปทายน้ำผึ้งอื่นอัมันบ่มีอันลนอันี้ไม่อันนี้มทานมกอันนี้เขาปนดมกคนนบ่มังบ่แลนี่เป็นทายน้ำผึ้งอื่นมันิบ่เรียบร้อยเอ้ยบมอนี่บอกคือคือเจอก็ดีต่ป่อยอย่บนทิเอ่ไปนาลายเถื่อบอกคือคือบอกบอเป็นไปหาาเถื่อแล้วก็พอเลย กาเจ้าคอยมาคคนยางหยาจังสีอะไเมาจังเต่าใจดีไปไหนมาไปเลยไม่เคยมีลูกมีวกันยังหูจักอันนัอันนี้อ้ยบ่มีกูหแล้วเนาะ่ยินจะบอกให้ฟังก็มีอาเจ้ามันนั่งกันชายนั่นนี่แลกกับเขาหบเงียบมาเงบมาอากาศก็จะวนนางก็เจ้าก็จะว่าหอนเ่าหอนเขา โอ้ยในนี่นนี่ก็ยังเห็ดโอ๊ยแต่รักเนี่ยเบิ่งจะมาเอาเสือควยไปหยัดใส่ก็คือมาไหว้ในนี่เอออะไรนี่ก็ยังใส่เบิ้งเกงไหนโอ้ยใส่ใส่ขึ้นหัาดอกจะไหมันตูนออกประดัได้เวลาใส่เก่งไหนเสือควยหัดถอดจึดหัดยังไม่ได้นี่โอ้ยเห็นอะไรเด้ดอันนี้

เห็นบ่อ้ยอเอกับเหาแล้วเท่อได้เป็นยเสร็จเาวาถยัาถายันเลยลายเถื่อเทียมมาหาลายเถื่อลไรสจะเถื่อเฮ้ยมาถ่ายมาายตอนนี้เตสร้างะคาจะคายำลังอีนนวัดเป็นยงายอื่อื่นกัมแต่วปิดกล่องนี้สิจาหาย่แต่ตัวเสื้อใสเดียวมา บิลองเบิร์นคองหนะซี่ขาดสำไรลองใส่คองเพิ่นน่อยทุกคนเลยหมฮานโมฮานเอาออกมาโ่เด้แมนวะอันราบ่มิสิหักบอดีอีนายนอันวาจะแน่นอนว่าเขามุนบ่มีรูบดีของเพิ่นมีตัวดีๆ ดีเบิร์เลยของข่อยของผู้อื่นมาแต่ว่าแต่อบอดุดีของตัวเองดีเบอร์ยังก็ดีแบบส่วนเหน่ไซส์ละมาตีละคนเขอเบิ่งเน่โอ้จะสีหัวม,มันดีหรือบุตรีนะมันใหญ่สดุดเลยมากเบิ่งเน่อีหน้ายี่ไปเบิ่งอยู่ป่าเหรออยู่ดีนะนาอยู่ดีนาโอ้ยหน่ายนี่หน่า,นายดี เอาแล้วอีนายโอ้ยโอ้ขาเนคนกิ่ทางนั่งไปนั่งมาโกยมันนั่งนำภามปุ๊บไปแล้วค่ะคอเบิ่งกับบอดดยทุกคนเอ้ยเพิ่นยันแต่ของเพิ่นหน่อยเนาะคอเบิ่งกับบดให้เบิ่งจะหาอาบุญบาวไทยเดี๋ยวมันจะค้องไง